สวัสดีครับมื้อนี้มารีวิวเพิ่นครับร้านอาหารตามสั่งร้านจ๊ะเอ๋ครับของพี่เอครับเปิดใหม่คนบ้านเดียวกันนะผมนี่แหละครับนี่บ้านปากข้างฮี่บ้านผมครับ ร้านนี้เพิ่นก็ตั้งอยู่บ้านปากข้างฮี่บ้านผมแหละครับนี่ นะครับผมเพิ่นเปิดใหม่เพิ่นบอกมารีวิวให้เพิ่นครับได้ครับเพิ่นก็สิ อ่า จังได๋ล่ะสิเว้าจังได๋ล่ะ เอามาเบิ่งกัน บรรยากาศหน้าร้าน ครับก็สิบ่ได้ <laughs> ก็สิบ่ได้เว้าหยังหลายครับเพราะว่าเพิ่นบอกว่ารีวิวก็สิมารีวิวเพิ่นล่ะครับร้านเพิ่นก็มีอาหารเครื่องดื่มสุกี้โบราณนะครับ เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า เก้า เก้าครับนี่ ที่ผมจะกินมื้อนี้ก็จะเป็น ผัดคะน้าหมูกรอบนะครับ กับสุกี้เพิ่นจะมีสุกี้แถมผมนำ นะครับมาอุดหนุนเพิ่น สักหน่อย นี่ครับที่บ้านปากทางที่บ้านผมตรงข้ามร้านของไอ้พี่อ้อยครับเจ๊อ้อยนั่นร้านเจ๊อ้อยฟังน้ำผุนครับนั่น นะครับที่ผมทายกินมื้อนั่นแหละอันนี้ทางไปอำเภอห้วยเม็กครับ ผู้ใดสิผ่านมาเสียกไฟแดงนะครับ บ้านปากทางที่บ้านผมนะครับอ่าให้เลี้ยวไปทางห้วยเม็กนะครับ เอ่อเลี้ยวมาทางห้วยเม็กประมาณสัก เมื่อกี้เมตรดอก ร้านเพิ่นจะอยู่ฝั่งซ้ายมือนี่นะครับผม ติดป้ายไว้ร้านจ๊ะเอ๋ครับ นะครับ นี่ครับ ร้านจ๊ะเอ๋ร้านเพิ่นอยู่ฝั่งซ้ายมือ ติดถนนพาถนนแถวนี้เป็นถนนซีเลนแล้วครับผม มาเบิ่งอ๋อนี่ปฏิบัติเฮ็ดสุกี้ แล้วยายสุกี้จะใส่ปลาหมึกใส่หยังนำมันบ่
จ้ะ
ปลาหมึกใส่กุ้งใส่ไอ้นี่ นะครับ อืมคือว่าเห็นโดนแต่ยายเราไปอยู่จั่งใดมั่งเด้
ไปอยู่กรุงเทพมาตัว
ฟ้าหลายปีเลยน่ะ
จ้ะ
เราไปเฮ็ดอีหยัง <laughs> เราเฮ็ดงานเนาะ
เฮ็ดงาน
เพิ่นเฮ็ดงานเกี่ยวหยังยาย
เฮ็ดอันนี้แหละเฮ็ดสุกี้นี่
โอ้ อืม ผัดคะน้าหมูกรอบอืม เออ อืม อืมสุกี้ที่เฮอ <laughs> ภายในร้านเพิ่นเพิ่นก็ขายพวก ขนมขนมเครื่องดื่มพร้อมครับ มาแล้วสุกี้ เอาผักคะน้าหมูกรอบด้วยยาย คะน้าหมูกรอบ <coughs> มันเซาอยู่ติยายแม่นบ่ครับ
บ่จ้ะ
อ๋อ <coughs> เราพริกใส่อีกนะยาย <laughs> มักเผ็ด <laughs> เออ
เฮ็ด ไปไปตามสั่ง
<laughs> คักยาย เสร็จเรียบร้อยแล้ว ที่นี่ก็จะมีสุกี้หมูสุกี้แห้งทะเลรวมครับ สุกี้น้ำกุ้งสุกี้น้ำหมูก็มีครับอยู่นี่ มีหลายอย่างครับ อืม อ่าฮะ อืม ครับผม นะครับมีหลายอย่างนี่ครับ กี้หมูสุกี้น้ำทะเลนะครับ สุกี้รวมมีหมดนะครับ ราดหน้าทะเลก็มี อ่ะ นะครับ คะน้าหมูกรอบ กับสุกี้ครับผม อืม นะครับนะ
โอ้ยอยู่หลังรถ
ก็ได้ใจครับ ขนาดหมูกรอบมันแซ่บอยู่ อืม ใส่เลย แล้วลองกินสุกี้บ้างงั้น สุกี้สุกี้ อืมกุ้ง ถ้าตักได้สุกี้เขาตักน้ำจิ้มใส่ในถ้วยหรือเปล่าครับ
ค่ะ ใส่อยู่
เจ้
แล้วแต่ลูกค้าชอบถ้าลูกค้าชอบก็เติมน้ำจิ้มลงในถ้วย
อ๋อ เติมน้ำจิ้มลงก็ได้แล้วนะ
ค่ะประมาณร่วมใจค่ะ ใส่ไว้แล้ว
อืมนี่ครับมาลองชิมฝีมือเพิ่นเฮ็ดเบิ่ง รสชาติจะเป็นจั่งใด ร้านจ๊ะเอ๋ร้าน พี่เอ๋ครับรสชาติเป็นจั่งใด อืม อืม ผมว่ามาก ยอดผัก อืม โอ้โห ใช้ได้อยู่ครับ รสชาติดีอยู่ แต่ยอมรับว่าคะน้าหมูกรอบนี่ยกให้ที่หนึ่งเลยครับ ในย่านนี่ในย่านแถวปากทางที่บ้านผมนี่ จริงเพิ่นบอกก็หลายมื้อแล้ว เพิ่นเอามาถ่ายเพิ่นนะ เอาเพื่อนหมูกรอบเพิ่นกินได้พอดีคำปากเลย <laughs> ลักษณะหมูกรอบเพิ่นนี่ บ่ต้องไปนี่ครับเราบ่ต้องไปเติมน้ำปลาเพิ่มครับพอดีแล้ว มากินแต่ช่วงหน้าหนาวพอดีสุกี้ <laughs> สดร้อนๆนะ แซ่บเลยครับโอ้ หมูกรอบไม่ได้ชิ้นใหญ่ๆครับ <laughs> ชิ้นใหญ่ครับ ของร้านเราบ่อยู่ <laughs> พี่เอเราบ่อยู่เราจะเราไปซื้อของข้างนอกครับ เดี๋ยวเราก็มา มีแต่แม่เพิ่นอยู่นี่เพิ่นเฮ็ดให้ <laughs> เฮ็ดให้กิน อร่อยยายแซ่บยาย
เป็นไรบ่กินได้บ่
แซ่บครับแซ่บใช่ได้เลย ผมผู้ชมสิมาแวะผ่านมา ให้ท่านผู้ชมมากินเบิ่งเหรอที่ว่าผมเบาเหรียญบ่แม่นเด้ <laughs> ผัดคะน้าหมูกรอบเราแซ่บดีครับ ทุกกี้ครับ ผมว่าก็ใส่ได้อยู่ บ่ได้มาบ่ถือโทรมาก็ได้ครับ เรื่องผมบอกเบอร์โทร เบอร์โทรตามป้าย
ไปตั้งไว้น้ำกันเนาะ จ้า อ่าบ้านนี้นะจ๊ะ
อร่อยมากครับ